คารกรุงไทยนะครับจัดแคมเปญพิเศษเอาใจลูกค้าโอนเงินต่างประเทศผ่านแอปนะ Krungthai NEXT ค่าธรรมเนียมเพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อรายการนะฮะ เก้าสิบเก้า บาทต่อรายการจากปกตินี่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับรองรับ สี่ สกุลเงินยอดฮิตด้วยอัตราแลกเปลี่ยนสุดพิเศษครับ
สุดคุ้ม ธนาคารกรุงไทยจัดแคมเปญพิเศษ เอาใจลูกค้าโอนเงินต่างประเทศ ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กค่าธรรมเนียมเพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อรายการ จากปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รองรับ สี่ สกุลเงินยอดฮิต ประกอบด้วย ดอลลาร์สหรัฐ ปอนด์สเตอร์ลิงสหราชอาณาจักร ดอลลาร์สิงคโปร์ และดอลลาร์ฮ่องกง ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนสุดพิเศษ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรทดีท้าให้ลอง เมื่อโอนออกจากกรุงไทยทราเวลการ์ดประหยัดกว่าบัญชีเงินฝากสกุลบาท เงื่อนไขและอัตราแลกเปลี่ยนเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด และพิเศษรับคูปองส่วนลดช้อปปี้มูลค่า สองร้อย บาท เพียงลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านช่องทาง Line กรุงไทยคอนเน็กหรือเมนูโปรโมชั่นบนแอปกรุงไทยเน็กสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ก่อน หรือวันที่ทำรายการโอนเงินต่างประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำกัดเฉพาะผู้ลงทะเบียนร้อยสิทธิ์แรกต่อสัปดาห์ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง ลูกค้าต่อ หนึ่ง เดือน ลูกค้าที่สนใจสามารถโอนเงินต่างประเทศผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หรือดูเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทย ดอท คอม.